เย้ โอ้ The Undertaker เวอร์ชัน Dead Man Walking อะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นร่างนักเลงมอเตอร์ไซค์ กับ The Wolf นี่คือแวมไพร์ แวมไพร์เนี่ย กติกานี้ก็คือ มันจะไม่มีไอ้เชือกที่อยู่ในเวทีมวยปล้ำเลย เอาละ สู้ตามสบายเลยอย่างเงี้ย นี่เอาไอ้พวกนี้ออกไป ไป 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 เอ้ย เอ้ย ไม่มีเชือกมันก็สบายอย่างนี้นี่แหละ เทเกอร์โดนล็อกคอด้วยแวมไพร์ โอ้ my god นี่อย่างนั้นแหละ โอเค มาช่วยแล้ว โอ้ แวมไพร์โดนดีด มันก็สู้กันดิ โอ้ เอา โอ้ย มึงก็ดูดิ โอ้ เกือบตกเวทีแล้ว โอ้ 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 โดนกู โอ้ โอ้ my god แวมไพร์หน้า แวมไพร์หัวแตกแล้ว เทเกอร์ยังสภาพดีอยู่ มึงก็สู้ดิ โอ้ ดูเคน เคนยืนมองอยู่ตรงนั้นน่ะ งัดข้อกันแล้ว นี่ จะทำอะไรเนี่ย ไม่ใช่จะงัดข้อชนะ เอ้ย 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 โอ้ โดนผลัก แวมไพร์จะตกแล้ว เฮ้ย มันขึ้นมาได้ไง ไป ขึ้นมาได้ไง เฮ้ย ลงไปเดี๋ยวนี้ โอเค มีคนตกเวที บอกแล้วไอ้เวทีมันโคตรยาก เพราะว่าอะไรมันไม่มีเชือกมันก็ตกง่ายเลย เอาไม้ออกไปดิ สู้เลย เฮเกอร์ลงไป โอ้ โอ้ หักขา อุ้ย ยังรอด โอ้ โดนถีบหน้า เป็นไง โอ้ โอ้ โดนกระทืบ เฮ้ย เวลา 6 นาทีแล้วนะเว้ย พวกเองยังไม่มีผลตัดสินชนะกัน 6 นาทีแล้ว สู้กันเร็วๆ หน่อยสิ คนดูเขามองเองกันหมดแล้วเนี่ย โอ้ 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 หักคอ ฮอลเบลเลอร์ขึ้นมาแล้ว โอ้ เอ้ย เอานี่ออกไปอ่ะ เฮ้ย ออกไป เฮ้ย ร้อยออกไปเลย อ้วนเลย ออกไป อ้วน โอเค หักคอเลย แวมไพร์เหมือนจะได้เปรียบนะ แต่เสียเปรียบด้วย เอาว่ะ อัลติ เออ จับใส่ท่าไม้ตายเลยพี่ โอ้ ท่าไม้ตาย กดหนึ่ง สอง อ้าว ยังหนึ่งอยู่ ยังไม่สอง อ้าว 5 นาทีแล้ว เออ หนึ่ง สอง เออ ยังสองอยู่ นี่ 5 นาที ใกล้จะหมด 5 นาทีแล้วนะ เฮ้ย ลุ้นกันดูว่าใครจะชนะกันแน่ เฮเกอร์กับแวมไพร์ 5 นาทีแล้ว กลายเป็น 4 นาที เคนเองก็ไม่ช่วยพี่มันเนาะ โอ้ my god เฮเกอร์ โอ้ โอ้ my god โคตรอลังการเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้ กด หนึ่ง สอง เอ้ย ยังสองอยู่ ยังสอง ยังสอง ยังสองอยู่นะ ยังสองอยู่ โอเค ใกล้จะหมด 4 นาทีแล้ว ใกล้จะหมด 4 นาทีแล้ว หนึ่ง โอเค 3 นาทีแล้ว เฮ้ย มันก็สู้เร็วๆ หน่อยสิ ถึงเวลาก็หมดแล้ว โอ้ ตอนนี้แวมไพร์เสียเปรียบมาก แวมไพร์เสียเปรียบมากเลยตอนนี้ เอา เอา โอ้ เพื่อนมาช่วย เฮกเกอร์ นายจะสามารถทำลายได้ไหม พวกเองก็สู้กันต่อสิ เอ้ย เอ้ย ต่อย เอ้ย ถ้าความมั่นใจจะเต็มแล้ว สู้กันต่อ แวมไพร์มึน โอ้ ก็สู้กันต่อดิ โอ้ กลิ้งเลยเนี่ย มันกวนตีนอีก โอเค ปลดล็อกท่าไม้ตาย เฮ้ย 2 นาทีแล้ว ใส่ท่าไม้ตายเลย เฮ้ย ทำไมมึงไม่ใส่เนี่ย ก็ใส่สิ Tombstone Piledriver โอ้ กด หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อย เฮกเกอร์ชนะ แวมไพร์แพ้ เฮกเกอร์ชนะ